สวัสดีค่ะเพื่อนๆกับ Hi YouTube อ่ามื้อนี้เป็นคลิปที่ห้าเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้า Tukta กะแบบมีคำตอบมาหรือว่าเอาว่าไง Tukta เพื่อนมีเพื่อนถามเข้ามานะคะเพื่อนเพื่อนๆถามเข้ามานะคะหรือว่าแฟน เอฟ ซี ถามเข้ามาในเพจนะคะว่าอ่าคำถามจากเพื่อนๆคืออ่าข้อที่หนึ่งเนาะค่ะถ้าถ้าถามว่าถ้าเฮาสิมีแฟนฝรั่งนี่ฝรั่งเขาคิดจั่งใดถ้าเกิดว่า ถ้าเราเคยมีแฟนมาก่อนแล้วเขาจะรับได้ไหม อันนี้คือแบบ <laughs> Tukta สิบอกเพื่อนๆได้เลยค่ะว่าบ่ต้องกังวลเรื่องนั้นค่ะบ่ต้องกังวลฝรั่งเขาบ่ได้มาสนใจว่าเฮ้ยคุณโสดหรือบ่โสด คุณเคยมีแฟนมาหรือยังเขาบ่สนใจค่ะ เขาสิสนใจแต่ว่าเขาฮักคุณค่ะ แล้วก็คุณน่ะอ่าเป็นคนดีสำหรับเขาเนาะค่ะเนาะอันเรื่องที่ว่าเฮามีแฟนมาแล้วหรือจั่งใดนี่ก็บ่ต้องไปกังวลเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือแบบว่า <laughs> ตอบคำถามเพื่อนๆแล้วเด้อค่ะข้อแรกเนาะค่ะแล้วก็ข้อที่สองอ่าคนมีลูกฝรั่งรับได้บ่ประมาณนี้จ้าเอาตามเพื่อนถามมาอ่าตอบอีกคือกันว่าได้จ้ะ <laughs> บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องกังวลฝรั่งเขาบ่ได้สนใจว่าเฮามีเฮามีลูกจักคนหรือมีแฟนมาอิหยังเท่าใดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะคือแบบเอาปัจจุบันณปัจจุบันเขาฮักเราแล้วเราก็ดีกับเขาอ่าเขาดูแลเราได้ก็โอเคเนาะค่ะหรือว่าถ้าเขาเข้ามาคุยกับเราในแชตหาฟงหาแฟนนี่ก็แสดงว่าโอเคล่ะเขาสนใจในตัวเราแต่ว่าที่แน่ๆเด้อค่ะคือ Tukta สิบอกสิ่งแรกเลยคือแบบเพื่อนๆต้องจริงใจเด้อค่ะต้องจริงใจ honest honest นะคะแล้วก็ open your heart อ่าคุยกับเขา ถ้าเขาถามอิหยังก็คุยตอบไปตรงๆอ่าฝฝรั่งเขาอ่าบอกตรงเด้อค่ะ นี่สำคัญกับฝรั่งค่ะ ฝรั่งเขาเกลียดคนโกหก เขาซังคนขี้ตั๋วเก่งเด้อค่ะเด้อ ซึ่งแบบ <laughs> อันนี้ Tukta ก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะนะ Tukta สังเกตเบิ่งคนไทยเฮามักสิแบบ เขาบ่ได้เชิงว่าขี้ตั๋วแต่ว่าเขาสิแบบเออหยวนนั่นหยวนนี่อิหยังไปจั่งซี้เนาะเออบ่เป็นหยังแค่นี้อ่าอันนั้นบ่ได้ค่ะ คือฝรั่งมีหยังคุยกัน เปิดอกคุยกันค่ะ โดยเฉพาะอ่าแฟนต่างชาติเนาะค่ะเนาะ Tukta สิบอกแบบยิ่งภาษาเฮาก็แบบงูๆปลาๆเว้าได้แหน่ได้อ่าเว้าบ่ได้แหน่ก็สิมีปัญหาเรื่องนี้กันหลายค่ะ แต่ว่าถ้าในช่วงจีบกันอยู่นี่ก็คือแบบมีหยังเขาถามหยังก็บอกเขาไปตรงๆเด้อค่ะเด้อบ่ต้องแบบอ้อมค้อม แบบว่าถ้าเฮาตอบเขาบ่ได้อีหลีเฮาก็บอกเขาไปเลยว่า อันนี้น่ะฉันขอ accept ได้บ่เพราะว่าฉันแบบมันจำเป็นอีหลี แบบ แต่ว่า Tukta คิดว่ามันบ่มีอิหยังที่แบบเราจำเป็นเกินไปที่สิบอกคนที่เรารักเด้อค่ะ คนที่เขาอยากคบกับเราเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ Tukta ก็บ่ได้ห้ามว่าต้องบอกทุกข้อหรือว่าสิบอกอ่าเพื่อนๆว่าต้องบอกเขาทุกอย่างเด้อประมาณนี้ อันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเด้อค่ะ อันนี้คือ Tukta ทำคลิปขึ้นมาแนะนำเพื่อนๆคนที่อ่าสนใจที่สิมีมีมีอ่ามีแฟนฝรั่งหรือว่าสาวประเภทสองสาวประเภทสามที่แบบว่าอยากสิมีแฟนฝรั่งเด้อค่ะเด้ออ่าแล้วก็ข้อที่สามอ่า Tukta ก็ลืมบอกไปที่แบบผ่านมากับข้อที่คลิปที่สี่เนาะค่ะเนาะที่แบบว่าลงรูปโปรไฟล์นะคะที่ Tukta ว่าเขาขอรูปหลายเกินไปเฮ้ยแล้วก็ขอรูปอ่าโป้รูปหยังของเราซั้นมันบ่แม่นแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเขาขอรูปเรานี่ประมาณสี่ห้ารูปนี่อาจอ่าได้อยู่นะคะห้าหกรูปได้อยู่ค่ะในคือในช่วงที่แบบที่เขาแบบกำลังสิเข้ามาแบบอ่าสร้างแบบอ่าคุยกับเราอันนี้ได้อยู่ค่ะ อันนี้บ่แปลกเพราะว่าเคยที่ Tukta บอกบางคนบางรูปโปรไฟล์นี่ก็อาจสิแบบว่าบ่ชัดเจน เขาย้านเราเอารูปคนอื่นมาลง หรือว่าเขาก็ย้านเขาโดนหลอกคือกันเนาะค่ะเนาะบ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่าแต่เราสิย้านฝรั่งหลอกฝรั่งเขาก็ย้านเราหลอกคือกันเนาะค่ะ เพราะฉะนั้น Tukta ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือแชตคุยกันในในแชตใน Facebook ในหยังไปก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าฟ้าวออกมาเจอกัน ถ้าเกิดว่าเขาไปเจอเราอีหลีก็ให้เอาหมู่ไปนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าลงรูปโปรไฟล์ลงรูปอ่าที่เวลาไปแชตนะคะเนาะในลงในคลิปหมายถึงว่า Tukta สิบอกว่า ลงในคลิปในเว็บไซต์หาคู่นะคะ at least อ่ารูปนี่ค่ะเราต้องลงไว้ประมาณห้าถึงหกรูปนะคะเนาะสี่ห้ารูป ลงไว้เป็นรูปแบบอ่าอ่าแบบแตกต่างออกออกไปนะคะรูปยิ้มรูปหัวเราะหรือว่ารูปอิหยังที่แบบแตกต่างออกไปอย่าสิลงแบบว่าภาพอย่าสิลงรูปที่แบบใส่เสื้อผ้าตัวเดียวกันตัวเดียวแล้วก็ลงรูปสี่รูปห้ารูปคือกันหมด <laughs> นั่งยิ้มคือกันหมดอันนั้นก็บ่แม่นเด้อค่ะ พยายามลงประมาณสี่ห้ารูปให้ภาพแต่ละภาพให้รูปแต่ละรูปนี่คือแบบว่า แตกต่างออกไปเด้อค่ะเด้อถ้าเราลงแบบนั้นคือมันสิชัดเจนคือเขาสิรู้เราคือเขาสิมักฝรั่งเขาสิมักเขาว่าเราชัดเจนเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยว Tukta ก็แบบยังแบบว่าติดยังแบบว่า <laughs> ก็ยังสิบอกพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อว่าอ่า Tukta ก็รู้จักฝรั่งอยู่ สามสี่ คนที่เขาแชตเข้ามาเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจก็แบบว่า Tukta ก็อาจสิถามเขาให้เด้อค่ะเด้อว่าสนใจหมู่ฉันบ่เคยถามไปแล้วแต่ว่าเขาบอกเขาสิหาเองไปก่อน แต่ว่ามื้อวานนี่ก็ Tukta สิเข้ามานี่ <laughs> ว่ามื้อวานนี่เขาก็ยังทัก Tukta มาอีกอยู่ค่ะ Hello beautiful อ่า Hello um, beautiful lady ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าแบบหมู่ค่ะ แบบหมู่เพราะว่า Tukta ถ้าคุยกันออกนอกเรื่อง Tukta ก็สิบ่คุยนำแต่ว่านี่เขาคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นหยังสินิสัยดีค่ะ เบิ่งทรงนิสัยดีก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็แบบว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย